สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ป้าอรก็มาหาบก้านะคะมาหาบก้า นี่ค่ะก้าป้าอร วันนี้ก็หาบไปแล้วรอบที่สี่แล้วนะคะ อันนี้รอบที่ห้านะคะคุณ เอฟ ซี บ่าป้าอรนะคะ ตอนเย็นเนี่ยสงสัยจะได้เอาน้ำอุ่นนะคะ โปะเนาะ น้ำอุ่น ต้มน้ำอุ่นนะคะโปะ เพราะว่ารู้สึกว่าปวดแล้วบ่าป้าอรนะคะ อันนี้เป็นหาบที่ห้านะคะหาบที่ห้า ช่วงเช้าก็สามหาบแล้ว มาค่ะมาหาบก้าช่วยป้าอรนะคะ เป็นลูกชาวนานะคะ เราไม่ลืมนะคะเราไม่ลืมเราเป็นลูกชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ อาชีพหลักของ บรรพบุรุษของเรานะคะคุณ เอฟ ซี ถ้าเราไม่ทำนาเราก็ เราก็ต้องหาเงินนะคะซื้อข้าวกิน แต่ในเมื่อเรามีนาแล้วเราก็ต้องทำถึงเวลาเราก็ต้องทำค่ะทุกคน ป้าออนก็หาบไม่ได้เยอะค่ะคุณ เอฟ ซี ข้างละห้ามัดนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าออนเอาข้างละห้ามัดก็พอ โอ้ <laughs> โอ้ยเกิดอะไรขึ้น กล้าตก กล้าตกมัดกล้าตกคุณ เอฟ ซี ผู้โดยสารนะคะผู้โดยสาร ตกตกรถนะคะตกราวนะคะ ขึ้นใหม่นะคะทุกคนอึด อ้ว ชัดอ่า โอเคค่ะทุกคน อันนี้รอบที่ห้าอึด ไป เดี๋ยวตามป้าออนไปนาเลยไปที่นาเลย ก็เรียบร้อยนะคะ สองหาบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดำก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปเอาอีก ย่าพาสั่งให้หาบมาสองหาบก่อน ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะลงไปดำแล้ว หาบมาสองหาบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกที่สองนะคะ โน่นนะคะล็อกแรก หญ้าก็ขึ้นแล้วนะคะโน่นค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าออนพามาดูใกล้ๆนะคะ
ขาดหลายๆ
นั่งห่มนะแม่ เขานั่งห่มแน่นั่น
ไอ้ก็คงตัวเนาะ
เขานั่งในห่มนะยาเอ้ย
แดดอ่อนแล้วล่ะ
เริ่มหิวแล้ว สังเกตเด้อห่มยาก็ได้คนนะ ห่มจำเป็น
อืม
<laughs> ตอนนี้ย่ากำลังสิกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
เมื่อยไหลลง
เออกินย่า น้ำเย็นๆนะนะ ไอสปอนเซอร์ก็มีนั่นเอ็มก็นี่นี่อยู่ในนี่
โอ้ยดำหน้าแกนพี่น้องเลย
<laughs>
เมื่อยไหล
ดำหน้าแกนหน้าเป็นหน้าดินทรายเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้หน้าดินทรายเด้อค่ะเด้อ
หน้าแข็งหน้าแกน
เออ ต้องฟ้าวดำเนาะค่ะเนาะอันที่ว่าหม่องอันบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ ต้องรีบดำลอกนี่กะถิ่มไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ กะดำ ดำได้ซ้ำนี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องลอกนี่
เพิ่มพลังก่อนกินเตี๋ยว
อืมย่าบอกว่าเพิ่มพลังก่อนว่าสั่นกินก๋วยเตี๋ยวว่าสั่น กินย่า อันสปอนเซอร์กับอันเอ็มก็อยู่ในกระติกน้ำมันละ ป้าออนก็สิลงไปดำลอกพูนพ่อแม่พี่น้องพุ่นละลอกที่ป้าออนหาบกาไปไว้พุ่นละ ดำหมองมันสูงสูงก่อนเนาะค่ะเนาะ หมองดินสูงสูงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
มันแข็ง
เพราะว่ามันมันเป็นดินทรายมันแข็งเนาะค่ะเนาะ ต้องฟ้าวดำ
ค่ะ
มือนี้ก็ดำสองคนกะ ก็ได้ลอกนี่นะคะคุณ เอฟ ซี
มา
ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เมื่อยหลายพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ